ครับวันนี้นะครับโรงงานให้ผมมาเคลียร์สต็อกสินค้าชิ้นหนึ่งนะ ตัวเนี้ยก็คือปกติจะขายประมาณ1,000กว่าบาท วันนี้เราขายไป 800 กว่าเท่านั้นนะครับ800 นิดๆมาดูกันนะครับ นี่นะ ตัวนี้นะโรงงานเขาให้เราเคลียร์สต็อกนะ เป็นสว่านโรตารี่ 3 ระบบของเทอร์โบนะครับ รุ่นนี้ปกติขาย1,000กว่าบาท แต่ว่าเราจะขายเพียง 800 นะ มาดูนะครับ 800 ได้อะไร ผมบอกเลยนะ 800อ่ะได้สว่านโรตารี่ 3 ระบบแบบนี้คุ้มมากเลยนะครับ นี่ผมแกะให้ดูเลยนะได้อะไรมั่งตัวนี้เป็นรุ่นถอดหัวได้ด้วยนะ นี่นะครับ เป็นหัวแบบ keyless นะเจาะไม้เจาะเหล็กได้นะอะแดปเตอร์ นี่ดูนะครับ ดอกแยกนะครับ แถมให้อย่างนี้นะ และแหลมแบน ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีดอกเจาะให้ด้วยนะครับ3ดอกนะ นี่3ดอกใหญ่ๆอย่างนี้เลย คุ้มมากนะครับโอ้โห800กว่าบาท แล้วบางคนมีคูปองเยอะๆนะ กดบางทีอาจจะไม่ถึง700ด้วยนะ โอ้โห ราคานี้หลักร้อยนี่ผมว่าคุ้มสุดๆนะครับ ประมาณ800 800 850 890 ประมาณนี้นะ แล้วดูตัวเครื่องนะครับ นี่ เครื่องไม่ได้กิ๊กก๊อกนะ งานประกอบเนี้ยบนะครับผม3ระบบนะ เจาะไม้เจาะเหล็กก็ใส่หัวที่แถมให้เมื่อกี้ เจาะปูนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเจาะกระแทกได้นะครับผม นอกจากนั้นนะครับ ตัวนี้ยังปรับซ้ายขวาได้นะ เนี่ยพวกสายอะไรเขาก็ทำมาดีนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โห ราคาหลักร้อยเนี่ย กดแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เขามีโปรแค่ ช่วงนี้ไม่กี่ตัวนะเขามีประมาณ100กว่าตัวหมดแล้วก็หมดเลย เพราะว่าเขาจะปั้น product อื่นเป็นแบรนด์อื่นไปเลยนะครับผมตัวนี้เขาจะโละไปแล้วนะครับเนี่ยหมดนี่ก็คือหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้นะ ราคานี้800กว่าบาทนี่คุ้มสุดๆนะครับผมเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้ครับ ขอบคุณมากครับผม